เท่าก่อนว่าเป็นกำจ้อยกำโซ บ่เปิ้งใจไหนนั่นเล่าจะขอสุมาคนแก่คนเฮายามเมื่อเฮามาเล่าฮือฟัง
วันนี้น้องผ่องพรรณนี่หลวกแต่เนาะ
โอ้เปิ้นเลี้ยงลูก
สมมาให้ก่อนเนาะ
ก่อนที่จะโซก็ยกมือกราบกลัวมันจะเป็นบาปกลัวมันจะเป็นกรรมก็ขอสุมาเจ้าที่เจ้าต่างธรณีสางเสื้อจองเสื้อบางเตื้อกำโซผิดพลาดตั้งใดขอปออาภัยเมื่อเฮามานั่งงาน
บอกว่ามันจะพะเลิดเพิดพลาดไปห้องอากา
จีมแต่พ่องเล่นพ่อง
กำจ้อยกำซอมันก็มีหลายอย่างจ้างซอกำซอจ้างมันบ่ใจเหมือนกันขอสุมากับพี่น้องคนฟังลังเตื้อจะเป็นกำเศร้าบางเตื้อจะเป็นบทโศกนัตถิโลเกอนินทิโตผู้ไม่ถูกนินทามันย่อมไม่มีในโลกจับใส่บางกำมันได้จีได้จกเป็นกำสุกกับปกจักขออภัย
เจ้า ว่าเล่นกำปากกำคอบได้เนาะ
กำจ้อยกำซอมันแต่พ่องเล่นพ่องเอาใจพ่อแม่กับพี่น้องตั้งหลาย จักขอสมมาอภัยลางเตื้อบ่ถูกใจกับพี่น้องเจ้าบ้านเปิ้นว่าปะมะโทมัจจุโนปะทางใจนี่ชาติระวังแต่จางปากมันจ้างพลัง ความเผลอตนย่อมมี และนำ
กำเตื้อกำโซว่าไปสะปะบ่เหมือนเตศธรรมะพุทธศาสนาว่าไปแล้วจะขอสู่มาเตื้อกำอู้กำจ่าเป็นกำเศร้ากำโศกนัตถิโลเกอนินทิโตโคนบ่ถูกนินทาบ่มีปืนฟ้าโลกเตื้อกำใดติมันไร้ประโยชน์ขอปอยกโทษอาภัย
มืออ่อนตีนอ่อนแต่
กำนินทากาเลเหมือนกับเฮาเทน้ำมันเจ็บแสบล้ำเหมือนเอามีดกรีดใจปากของคนมันร้อนรนดังไฟพิษตั้งใดละมันบ่ใส่ผ่องแผ้วมือสิบนิ้วจะยกขึ้นสาจะลวดคอสู่มาล่วงหน้าไว้แล้ว จีม และนอ
ก็มันมีโลกมันก็ยังมีธรรม มันมีดำมันก็ยังมีขาวมันมีสั้นมันก็ยังมียาวมันมีน้อยมันก็ยังมีย่อย
เออ
วันนี้มาเป็นกำจ้อยกำซอ จะเอานี่ก็ใจใส่ กำใดเป็นกำบาปกำใบพี่น้องตั้งหลายอายุปืนตีนฟัง
แม่นละเจ้าของมันกู้กันไอ
แม่ละ ปืนว่ามีลูกมันก็ยังมีธรรมมีสีดำก็ยังมีสีขาวมันมีสั้นมันก็ยังมีเงา มีบ้านเหนือก็ยังมีบ้านใต้ขนาดฝรั่งก็ยังใส่ชื่อนันทา
เออ
สุดแต่น้ำปลายังกาหน่อไม้
โอ้แต่เนาะ
จี มันจิตไผ่ใจมัน
ค่อยค่อยปีปีมันมีมาแต่ไทยของอย่างนี้ละมันของคู่กันเปิ้นว่ามีขาวจะต้องมีดำหนีไกลกันมันต้องหนีบ่ได้บวกควายนอนเปิ้นว่าดอนควายสีให้กับดีมันมีมาแต่ไทยมีน้อยจะต้องมีใหญ่มันหนีกันบ่ได้บ่ใจ
ถ้ามึงจะจี้น้อยนี่มึงจี้ไปทางปอดทองปุ่น
เอ๊ะบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไปจี้มาทางหาเพราะ
มีมืดจะต้องมีแจ้งมีสีแดงจะต้องมีสีขาวมีสั้นจะต้องมียาว
จี้มาทางห้อง
ว่าวกับสาวดีกันก็บ่ได้เปิ้นว่าบวกควายนอนกับเปิ้นว่าดอนควายสีโกยโกยปีปีมันมีมาแต่ไทย
จี้ชาตินี่จี้ไปทางปอดทองปุ่น
จี สายตา จะว่าสายตาสั้น
มีเหนือก็ต้องมีใต้ มีใต้ก็ยังมีเนื้อเมียงสมปึ่งเกลือเสือปึ่งบุญเหล่าขาหักขาดวนปึ่งไม่สวกเต้าคนใดเคี้ยวเว้าปึ่งเคี้ยวฟักปอม
อ่า
ม้วนเล่นก็ละอ่อนกับเปิ้งอนมมาเห็ดอารมมาเปิ้งอะกอนอะไก่อะเปิ้งอะบุญอะกอนอะนอนอะเปิ้งอะจินอะเน่ากะซับปะเลอกะกู้หีโฮงสีกู้เข้าพองพันจะกู้เต้าต้นเข้าเปิ้งบุญนะ
เอ๊ะแต่
วัวควายกู้หญ้าปูปลากู้น้ำหุ่งข้าวกู้ทำตั้งจำกู้วางคายางโลดยังเปิ้งลมเต่าบมยังเปิ้งยาสูจะเปิ้งบุญฮะจะแก้เสียผ้าเหี่ยฟืน
โอ้ เอ๊ะมันสั้นยังจะอย่าตุ๊บสิเนาะละบะ มันอย่างเงี้ยลุงลังเออลุงลังเนี่ยแม่
จืดอย่างคืนนะเนาะ ขี้เหล้ากับกู้กับลูก
เออ
ขี้อูกู้กับไม้
เจ้า
ขี้ยากู้กับไฟขี้พายกู้กับฝูงหมูเล่นผมกู้กับวีกับปีกู้กับกล้วยจ้อนกู้กับถวยนักมวยกู้นวมตีเมียเปิ้งบุญผัวชั่วเปิ้งบุญดีกะสวงเปิ้งบุญขี้กะลียังเปิ้งสามล้อสวยเปิ้งบุญดอกคอกเปิ้งบุญหมูเอ็นก้อมของกูเปิ้งหมูจะวอนักห้องกู้ดนตรีทีวีกู้คนพอขี้หมิ่นเปิ้งหมอโอนนักยาขืนเมืองสองนี่กู้บุญดอกกิ๊ก คนโคกน้ำพริกนี่กู้บุญแก่นตำแก่นข้าวสาลียังกู้หมอยปั้นลัก
แน่
สองแก่นบาคลำจะเปิ้งตำหูขี้
เอ อฟังเถอะ
กันนั้น แล้วนอ วันนี้มีตึงซอตึงปี นี่และนออย่างตัวไอายเกิดมากู้อีน้อง
เออมีปัจจัยต้องกู้ไม่หนี
เนี่ยโลกกู้ทำดำกู้ขาว
แม่นละ
อ่าอย่างหมูเฮเปิ้งของขายของเปิ้งห้างตำรวจกู้ด่านคนขี้ข้านกู้มอนแต่นเพิ่งเปิ้งหานี่ต ตูบแห่งเปิ้งดอนหลังคาเปิ้งก่อนเตียงนอนยังเปิ้งเดา
เออนอ
จะนั้นหนักแล้วนะฮะโจดกลางคันนาพอเจ็บบ่บ้าหัวเขา
โอ้
นี่แหละเนาะอย่างไอ้วัดกู้ผ่องพันคนนี
เออ
้
มาละป้าเลี้ยงของคำเป็นว่าปิ๊กไปบ้านก็เอาเพียวฟัก
อาของคำมา ลืมนะ
แต่เจ้าลืม
เปิงก็บ่ยิ้มเอาสักหน่อย
น่าล่ะเฮือใจได้ปิ๊กไปบ้านอย่าหลอกจะได้เอาใจลำดับลำดาตีมาตีไปเพราะว่างานใหญ่ของป้อหลวงบ้าน วันนี้งานโปรดเกษียณจ้างโซปืนเมืองได้มานั่งบนหานจะมีอะอย่างพ้องนั้นเฮาก้อยเอ่ยอ้างกันไป
ตั้งใจเนาะ
เจ้า
ห้ามก็หลวงดีๆเนาะ
กับปัญหาจ้างซอละฮือเฮามาห้ำวันนี้วันค่ำตึงบนีไปไหนลำดับลำดาตีมาตีไปเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำหมู่บ้านสักว่าวันนี้ครบอายุเกษียณจ้างซอพื้นเมืองจะเล่าไปตามงาน
เอ๊ะห้ามห้ามพ่อหลวงนี่เอาไว้กินตอนแล้วบ่
จี เออบ่ได้บ่ได้
ฮะขอห้ามขอสตางค์ไอ้กล่องคำก่อน
โอ้ บ่ต้องเออเพิ่นเอามาเออแล้วเอ้ มา นานนานนาน
มันมันมันก็หัวมันมาแล้วมันมันมันก็หัวมันมาแล้วแล้วเสียงดังเจี๊ยบเจี๊ยบก็เอามามอบมาปอน
ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า
อันนี้ก็ของพ่อกองคำเออไอ้กองคำเอามาปั่นที่นี่ขอบคุณละน้ำจิตน้ำใจอย่าไปที่ไหนบ่เต้าที่นี่ศรัทธาน้ำใจไหลลี่ไหลขึ้นบนเวทีคนละแดงสองแดง
อ๋อ ป่อตุ้มตีมเอามาฮือแม่ตุ้มตีม
กับพ่อตุ้มติ้มเอามาเฮือแม่ตุ้มติ้มที่อยู่ที่กินเฮือมีเข้ามีของตั้งนี้ไปนะมีเงินมีทองเงินคำไหลนองเต็มจ้องเต็มบ้านรับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนแหมได้เงินแสนหาวได้เงินล้าน
วันนี้พอพานแบบพริกจอมตองแล้วเด้อจะอยู่เป้านูมนี่ละ อันนี้รางวัลเอาฮือแม่ตุ้มติมเจ้าก็ยิ้มพอได้ของขวัญอันนี้ล่ะพี่ไอ้ของคำเอาฮือของพานฮ้องว่าแม่ตุ้มติม
มันแก่แล้ว
ข้าเจ้าบะพริกไปจอมตองวันนี้รับรองจะแปลงใจยิ้มน้องผ่องพันตึงบะแปลงใจยิ้มแม่ก็ตุ้มติมได้ใบแดง เนี่ย
กำลังจะตกหักปักคำอยู่อย่างนี้แต่เอ้ย
ฮะ ผ่องพันจะจะอยู่เป้าหนุ่มเพราะตังลุ่มนี่เปิ้นฮือของขวาน เอามา และอีน้องผ่องพรรณจะอยู่ต้วยกันกับแม่ตุ้มติ๊ม อันนี้ขอบคุณรางวัลน้องผ่องพรรณไข้หัวจนลวดยิ้ม จีน จะเอาจนไข้เป็นจีน
ให้หัวจนเกี้ยวเป็นจีนละแม่น้องตุ้มติมพอดีอกดีใจ วาสนาสูมาตกบ้านไก่ ห้างบ่ได้ปีกไปเมืองหอด
เออบอกพี่ละ
กระพองพันสัวจะอยู่เป้านุ่มอย่างมาเต็มใจวาสนามาจอดตึงบ่ได้ปีกไปเมืองหอดตึงจะได้มาอยู่บ้านหนุ่มเฮียที่
แน่นอนแน่นอนวันนี้มาปะเนื้อหอก
เนื้อคู่
เออเนื้อคู่
ผ่องพรรณละมาถึงเป้าหนุ่มแม่นาจุ่มตึงบ่ได้กินแหนงวันนี้มาปะตัวกลุ่มตัวแบน
อืม
ฮะ
ตัวกรรมตัวเวร
อ๋อได้มาปะตัวกำตัวเวลาตะเก่งกันอยู่ที่นี่วาสนาของสู่จริงๆเป็นแม่ตุ้มติ้มเฮียในวันนี
เออ ว่าได้ป่อตุ้มติม
้
ก็เดี๋ยวพ่อเดินอินทองเนาะ ฮะ พ่อเดินอินทอง
จะขอขอบคุณรางวัลของฝากหนึ่งร้อยบาทถือเป็นน้ำใจ เอามาฮือคนไปคนไปใส่เสื้อลายซับว่าใส่หมวก อันนี้ป้าเลี้ยงกองคำน้ำใจเปิ้นงามค่าตึงจะอวดใครมาอยู่บ้านเฮาเหียสลวดป้าซ้ำใส่หมวกสีดำรูปหล่อขนาด
มีเสื้อลายหมวกดำสองคนนะ
ฮันเทกับป้อตุ้มติม
พูดล้อ
จ้างซอแม่ยิงข้าเจ้าก็ได้หันแต่บ่หูว่าป้อเลี้ยงหมวกดำนั่งต้วยกันที่อยู่สองหน้า
อ่ะเหมือนกันนะ
อานานก็เสื้อลายแดงบ่หูจักชื่อว่าอย่างใดปีจัน อานั้นป้อเลี้ยงอย่างเจ้า ฮะ
ยังกำ เนี่ยเสื้อลายสก๊อตหมวกดำน่ะมีสองคนสองท่านสองคนเลี้ยงอ่ะ
แล้วเนี่ยใหญ่
อ้าว โอ้
อ๋อ
พ่อกองคำบอกว่าฮึก้อยไหลไปกำพลกำพลกำพล
อ๋อเลี้ยง
ห้ามข้ามห้ามข้าม
เลี้ยงตามลำดับลอยเลี้ยงตามมาลำดับที่ป้านั่งอีกอะ
แม่
อ่ะ
ห้ามข้ามเด็ดขาด
มาได้เนาะ
หอไปดึง
ฮะ
หอไปดึง
อ่ะ
จุดน้ำนะหอ
ได้ครับได้ครับ
หอหอเรื่องของสักอย่างครับ
ได้ครับ
วัดกันเนาะ
ได้ครับได้
เออ
ครับโอเค
นี่อย่างอย่างป้าเลี้ยงกองคำนี่ป้าก็เป็นเบา
อ่า
ตะกี้หายไปสักชั่วคู่นี่คือปิ๊กไปเอาสตางค์มาฮื้อจ้างซอ
อ๋อ ที่หายไปตะกี้นี่นะ
เออ แม่นเนี่ยพอบอกกองมาถึงปุ๊บเอาจกมาฮื้อเฮาคนร้อย
อ่า
ปั่นปอนฮื้อป้าเลี้ยงเหีย
เรียบร้อย
อืม
อ่า เงินหนอเงินมีอำนาจล้นฟ้า
เจ้า
ตกใส่หินหินอาตกใส่หญ้าหญ้าตาย
เออ
ตกใส่สาวจีคัน
คันหู
คันหูวุ่นวาย
เออ
ตกใส่แม่ไม้นี่นอนหงายแซนเบน
เจ้า
ตกใส่นักห้องบึดนักห้องจะถอดกระโปรง
โอ้
ตกใส่สาวลำวงนี่แป่งก้นแงะก้นแงะตกใส่ไม้ต้อนไก่เป็นไม้แป้นตกใส่เขียงนาแวงนั่นกลายเป็นลาบ
เออ วันนี้เพิ่นเลี้ยงลูกบะหมี่ควายจะพาควายมาตอนนี้
มาซอเป้าหนุ่มร่ำรวยมีเงินใจหาถึงบ่ฝากเงินไว้กับไผ่ที่ไหน
เป็นยังไง
จะเก็บไว้บ้านหากลัวขโมยลักไป
เออ
เอาฝังดินหาก็กลัวปวกขึ้นฝากธนาคารกลัวเขาหันเลขบัญชีเลยเบิกมาซื้อโจ
โอ้
ด
จดหยัง โอ้
จดลายชื่อห่วมสร้างพระธาตุเจดีย์ไว้ที่เมืองแจ่มหมดลึก
ขอบคุณเจ้าอันนี้แม่เลี้ยงนิตยา
ขอบคุณครับ
นี่เอามาฮื้อแหมหนึ่งร้อยบาท
ครับอารอง เอาได้สักคำสักคำผมมาเว้นสักคนอารมณ์
ได้ได้อย่าบื้อก่อนป้าเลี้ยง
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ่า ขอบคุณนะเจ้าแม่เลี้ยงนิตยาเนอะ
ให้เป็นก้อยไปนะนี่เครื่องสีสูบมันก้อยฮ้อนนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยก้อยไปกำน้อยกำน้อยใจเย็นเย็นใจจุ่มจุ่ม
นะ
เอาไม่จักปี
เอามาสักปี ประวัติกับหัวใจของงานอีน้องผ่องพรรณยังขึ้นมานั่งบนผา บึดหนึ่งกันรับรางวีรางวัลตึงจะยื่นจะปั่นขึ้นมากำน้อย หัวใจเปิ้นว่าของงานน่าจะห้ามรายการเอาใจป้อนานป้อน้อย จะมีไผ่ลายล้านเป็นถ้อยฮือสาวน้อยก้อยพอก้อยเย็น
เจ้า
เปิ้นว่าวันแห่งความภาคเพียร กะเสียนกะเสมสุข เปิ้นมากะเจ้าอีการลุมลุก ลำดับกะลำดาที่นี้ประวัติแต่เก้าของท่านผู้นำจะเริ่มจากที่ไหนกันวันนี้ จีมจะเริ่มจากตังใด
ก่อนที่เฮานะจะลำดาลำดับเพราะว่าป่าวัดเปิ้นก็ได้เขียนวันนี้เป็นงานเกษียณเริ่มต้นกะตีบ้านกอก วันนี้ละอีน้องผ่องพรรณไอ้เป็นคนถามข้าจะเป็นคนบอกเริ่มต้นกะตีบ้านกอกซ้ำว่าเวลาเอินมา บ้านกอกเลยนี่ไปเนาะปอเนาะ
เอาจะเริ่มต้นที่บ้านกอกเนาะ
เจ้าจะเริ่มต้นตั้งที่บ้านกอกมา จะบอกว่าเฮามีปัญหาซ้ำว่าเวลาผ่านมามีป้อแก้วมาสมสัตว์กู้อ่อน ตอนนั้นก็เปิ้นเป็นเบาจีซ้ำว่ายังบ่มีกู้ซอ
ป้าต้องห้ามสมัยพ่อแก้วมาเป็นเบา
เออนะ
กันเย็นสมัยพ่อแก้วมาเป็นบ่าว ตอนนั้นจ้างไปลักเมาสาวจะเป็นไผ่ไหนกันเฮา สาวเจ้าที่ว่าของอีป้อเปิ้นถูกอกแล้วก็เปิ้นถูกใจมันเอากำลุงนี่กะไปล่อ หัวใจของตั้งอีป้อจะชื่ออะไรยังอาได้
โอ้สมัยนั้นนี่เมินหลายปีพ่องอะ
เขาไปเริ่มเต้ากันที่บ้านกอก เริ่มมาจากไผ่พ่อแก้วมาจะเปิ้งใจ คนใดสาวจีสาวน้อย พ่อแก้วมาแล้วจะเปิ้งใจไผ่สาวคนใดบอกเธอเรียบร้อย จีมและน้อง
ตอนป้อแก้วมาตอนเปิ้นเป็นเบาบ่มีคู่เฝ้าลูกเต้าก็บ่มีเปิ้งใจสาวน้อยสาวจี ชื่อว่ากะตังน้องสุข
อุ้ย
สามกะว่าเป็นสาว ยังบ่มีเต้ามีลูกเปิ้งใจสาวชื่อว่าสุขอีป้อถึงบ้านมาไปถึงจง
อ๋อพ่อแก้วมาตอนเป็นบ่าวนี่ไปรักเมาไม่อุ้ยสุกอะ
เจ้า เริ่มต้นตอนนั้นกับแม่อุ้ยสุก ตอนนั้นละเปิ้นเป็นสาวจี ผัวก็ยังบ่มีเปิ้นเป็นสาวจีละเปิ้นเป็นสาวน้อย ซ้ำว่ากับป้อแก้วมาได้ไปแอวหาแม่สุกเรียบร้อย เป็นบ่าวบ้านเดียวบ่าวบ้านเหนือสาวบ้านใต้เออบ้านเดียวกัน
บ่าวนี่เป็นอยู่เจงเหนือตามที่หลับประวัติเล่าขาน สาวเจ้าคุณเนี่ย อุ้ยสุกนี่เป็นสาวบ้านใต้
เจ้า
บัดเดียวตั้งป่อแก้วมากับมันมาตึงกับมันมาควายอยากตกตะวันแรงแล้วก็เข้ามาใจมาเอี่ยวหากับไม่สุกถึงวัน
แม่นละ แต่ก่อนนี่เปิ้นบ่เอาผัวเมียไก่เอาคนบ้านเดียวกัน
บอกว่าหัวใจของพี่ยังว่างมีใครบ้างและจะมาจับจอง ไอ้แก้วมามาถึงบ้านถึงจอง เอี่ยวหาอุ้ยสุกที่นี่เปิ้นว่าสาวบ้านใต้กับบ่าวบ้านเหนือจะได้เป็นญาติเป็นเครือกันเฮียแล้วนี่ จี มป้อแก้วมามาเอวหาตึงวัน
เมื่อเจนสมัยตอนเปิ้นหนุ่มๆยังเป็นวัยรุ่นเปิ้นได้มาแอวหา อันนั้นคือป้อแก้วมาได้มาหาตังแม่อุ้ยสุกเปิ้นว่าอยู่บักใกล้บักไก่บ้านเหนือบ้านใต้เปิ้นก็เกียมลุงซ้ำว่าเปิ้นตังแม่อุ้ยสุกยังบ่มีกู้เฝ้ากู้ปิง
อุ้ยสุกนี่คนพร้าวหนุ่มนะ
เออเป็นคนบ้านกอกนะกะ
อ๋อคนบ้านกอกเหมือนกันอ๋อคนบ้านเดียวกัน
แม่น อุ้ยสุกนี่ก็คนบ้านกอกหมายจะบอกอู้จากใจจริงในฐานะที่เปิ้นเป็นแม่ยิง เป็นบ้านเหนือบ้านใต้ อุ้ยแก้วมามาหากันฮักเปิงใจอุ้ยสุกตอนนั้น จีม และเนาะ
บ่าวกับบ้านกอกสาวกับบ้านกอกวันตกวันออกหักกระเปิงใจ
เจ้า
เต็มใจตัวน้องอีนายไอ้นี่บ่มีไผก็มานอนปองคัง เต็มใจละก็ตั้งน้องสุกนะจะเอาไปอยู่ยังจองยังบ้านไปบ่ไปบ่น้องสุกคุณงามไปเป็นคู่ข้างของไอ้แก้วมา
เออ
อ่า ตอนนั้นเป็นจีบกันบ้านกอกไว้เนาะ ประวัติแต่เก้าว่าเดิมที่ของพ่อหลวงบุญศรีเปิ้นเขียนมาหา เริ่มเก้าจากพ่อแก้วแม่จะมีกู้กะลายังจองยังบ้านมารับเพิงอกก็มารับเพิงใจตัวนายน้องสุกเมื่อแต่ก่อนตอนนั้น จีมไอ้นี่ฮักแต
แต่สีห้องหัวใจของน้องยังบางจะมีไผ่บ้างที่จะมาจับจองจะเปิดโอกาสเมื่อไอครอบครองละมาจับมาจองหัวใจน้องได้
่
รับรองบ่มีบาดมีแผลมาดูมาแลหัวใจน้องไว้สุภาพบุรุษบริสุทธิ์จองได้เว้นแต่ป้อใจ มีเมีย
ของไอ้นี่ตั้งหลังบ่มีไผ่ท่าตั้งหน้าบ่มีไผ่ไม้เนอะ
สี่ห้องหัวใจยังบ่มีโฉนดใครเป็นหนุ่มโสดรีบมาเสนอป้อใจติดบ้านแม่ยิงติดเบอร์ฉันกับเธอไปเจอกันที่บ้านจดหมายจอมอติดต่อเขียนไป อยู่เลิฟไอโอเคได้ทั้งนั้น
สี่ห้องหัวใจของพ่อแก้วมายังบ่มีไผจับจองทางนั้น
เอาไม้ขึ้นแหนมหน่อยไอ้
เปิงใจน้องสุขจะเอาอยู่ยังบ้านนาไปเตอก็ไปอยู่ต้อยกันนาตับว่าอยู่ที่บ้านกอกฮั จะมันนี่ก็ทำงานซอเงินซอคำมาจะอยู่ด้วยกันปีนกู ตั้งพ่อแก้วมานี่ยังบ่มีภัยตีมอกเต็มใจจะเอาวิสุกไปอยู่ จะเอานายน้องไปเป็นคู่ไปบ่ไปบ่ไปอยู่ตัวไอปี คนงามเฮาจะรวมสร้างลักปักฐานอยู่กันไปเอาจนมีเต้ามีลูก
กัวอู้บาดอกกัวหยอกบ่ได้เหมือนฝนตกใส่ทรายกำเดียวมันก็เยอะ
อันนี้พ่อแกมาเป็นพ่อผู้หลวงมือจีนะคือรางวัล
ตอนนั้นยังบ่มีกู้เฝ้าเป็นสาวเท่าน้องเป็นสาวจี ซ้ำว่าแม่อุ้ยสู ลูกผัวตอนนั้นก็บ่มี นาเจ้าท่านนี้ หลายปีผ่านมาเมินขนาด อันนี้รางวัลของใครก็ เอาป้อแก้วมา
อ๋อพ่อแก้วมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เป็นพ่อเนี่ย
ป้อแก้วมาเปิดมาฮือรางวัลอีน้องผ่องพรรณขอบคุณมากมากวันนี้เราจะเล่าประวัติเมื่อแต่เดิมเมื่อแต่ก่อน
สมัยเพื่อนหนุ่มๆบนอ่ะ
แต่ก็เมื่อเจ้นสมัยตั้งป้อแก้วมาได้ไปแอวหาตั้งแม่อุ้ยสุข
เมื่อแต่ก่อนเมิน พ่อแก้วมาบอกว่าฮักนาดน้อง
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
ไม่ยั่วนะ
จะเอาเมสุกกลับไปนอนรวมห้อง ถึงบ่ฮือมีปัญหา ถึงพี่จะเป็นชาวนา
อาลาวา
น้องจ๋าอย่าเพิ่งว่าบน
อาแชวัก
รักของพี่นี่ซื่อสัตย์เลือล้นถึงจะจนไม่มีตึกแต่ไม่เคยนึกหวั่นเกรง
ต้อยแหลดต้อยแหลดต้อยแหลดต้อยต้อยแหลดละต้อยแหลดต้อยแหลด
หากน้องเมิน บอกแก้วมาบ่ได้อูเล่นนะกำเว้นมันบ่ใจกำเว้นขออยู่ขอกีดกับแม่อุ้ยสุข คนงามบ่เดียวปอกแก้วมายังเอามาตีดประจำยื่นรางวัลคนไปนี่ก่อน
ก็ในโลกนี้ฮัก